เบิ่งโคกหนองนาหน่อยๆ ต่อระบบน้ำ ต่อระบบน้ำกล้วย กล้วยหอมคาเวนดิช กล้วยเตี้ย แต่ก็บ่ได้ประสบความสำเร็จ บ่ได้ประสบผลอิหยัง ลงทุนไปหลายบาท ระบบท่อน้ำเนี่ย ลงทุนแล้วลงทุนอีก เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีก มายามใดก็ยากแต่นำท่อน้ำ ส้มโอทับทิมสยาม 5 ปี สั่งมา 20 ต้น 20 ต้น 5-6 ปี ก็ได้ส่ำนี้ละเนี่ย ได้ส่ำนี้ นี่เพิ่งสิเป็นหน่วยเทื่อแรก หน่วยครั้งแรก หน่วยเพิ่งเป็นหน่วย มันเฮ็ดบ่ได้ บ้านเฮาดินมันฮ้อนแฮง ดินมันฮ้อน เวลาฮ้อนหน้าฮ้อนแล้วดินฮ้อน เวลามันแห้ง แห้งแล้วดินมันฮ้อน ฮากมันไปหาอาหารบ่ได้ มันก็ตาย อันนั้นลิ้นจี่นครพนม ลิ้นจี่นครพนมซื้อมาสามสี่ต้น ก็ตาย ระบบน้ำบ่ได้การดอก กล้วยนี่สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ต กล้วยหอมคาเวนดิช สั่งมาก็สั่งมาหลายอยู่ ตายหมด วางระบบท่อน้ำไว้ ก็ตาย บ่รอด กล้วยหอมกำแพงเพชร กล้วยไข่กำแพงเพชร ก็ตาย บ่รอด กล้วยหอมปทุมก็บ่รอด เหลือแค่นี้แหละนี่ สั่งมาอย่างหลาย มันแค่นี้ มะปรางหวานสุวรรณบาทเบิ่ง 2 ปีแล้ว ได้ต้นแค่นี้แหละนี่ มีต้นนี้ใหญ่แน่นี่ เพราะว่าน้ำมันแห้ง กับต้นนี้ กับต้นนี้พอได้ อันนี้คาเวนดิช บ่ได้ความได้หยังดอก ได้ส่ำนี้ล่ะ คาเวนดิช อันนี้หอมนาค หอมนาคนี่ก็ได้แค่นี้ เศรษฐกิจพอเพียงเงินเกลี้ยงกระเป๋า อันนี้ผักชี ผักชีแม่ใหญ่แปรหว่านไว้ เนี่ย ขนาดหอมขนาดหยังนี่ ดินยังแห้งอะ เพิ่งหดน้ำไป ยังแห้ง แห้งหมด พริกบักเขือ ผักแป้น บ่ได้การดอก ถ้าซื้อเขากินนี่ก็สิ โอ้ย ซื้อได้หลายกว่านี้อะเนาะ <laughs> ลงทุนไปประมาณ 30,000 ได้เนี่ย สวนเนี่ย 30,000 ได้แค่นี้แหละ อันนี้บักจัน หน่วยบักจันบ้าน แบบบ้านพญาพันธ์น่ะนะ คือเห็นสมัยตะกี้ สั่งมาหลายต้นเด้อ นี่เหลือต้นเดียวนี่ อันนี้บักเขียบเพชรปากช่อง เพิ่นว่าหน่วยใหญ่ๆ สั่งมาหลายต้นอยู่ ก็อยู่พอปานนี้ล่ะ อันนี้ก็พืชกระแส พืชกระแสก็หลายต้นอยู่ หลายต้นอยู่พืชกระแสเนี่ย โอเค ต้นยางชุดนี้เอามา 40 ต้น 40 ต้น น่าสิรอดจัก 30 น่าสิรอดจัก 30 รอบเนี่ย ต้นยางชุดนี้ ต้นสัก 20 ต้น เหลือพอห้าต้นว่ะ ต้นสักก็ยังตายนะ เงือดแฮงอีหลี บ้านเฮาเนี่ยมันแล้ง มันแห้ง ต้นยางต้นไหนที่ได้ดูแลไว้ก็นั่นอยู่ อันนี้กระเจียวดอกดิน กระเจียวขาวนี่ปลูกไว้หลายเนี่ย เนี่ย ต้นสักนี่เงือดหลายเนี่ย ประมาณ 20 ต้น เหลือบ่พอห้าต้น ต้นยางป่า ต้นยางป่านี่เหลือจัก 30 นี่แหละ เหลือจัก 30 ต้น ต้นยางป่านี่ ปลูกสามสี่แถวเด้อ เหลือจักสามแถวกว่าๆ นี่แหละ ต้นยาง แต่บริเวณนี้ของต้นสักนี่ ไปหมด บ่เหลือ แปลนเปิด ต้นยาง ไผ่ 10 กอ เหลืออยู่สามกอ ไผ่ 10 กอ ว่ายังคือกัน นี่กิมซุง กิมซุงเนาะ แต่มันหกแฮงเลยนะกิมซุง นี่แปลว่า มันคือว่า ปลูกไผ่กิมซุงมันก็หกตัวแล้วว่า มัน 5 นาที 5 นาทีปลูกไว้อยู่สองหม่อง สามหม่อง 5 นาที ก็ประมาณนี้ แต่ก็บ่ค่อยได้กินจักเทื่อดอก ปลูกซื่อๆ มัน 5 นาทีเนี่ย ปลูกไปซื่อๆ ลองหาหำมันบักเห็บเบิ่ง ปลูกไว้มื้อนี้เป็นงานพุ้นเด้ มันแล้งว่าหั่นมันบ่พอแหม มันบ่แม่น มันบ่ใหญ่ ปีนี้มันแล้ง มันบักเห็บเลยบ่ท้าวเคลียร์ เอาหุ่นแล้วเอาหุ่นอีก หญ้ามันขึ้น บ่มีหัวดอก อันนี้บักเสียงไผ่แดง ปีกาย มันเลื่อยออกอย่างหลายเด้ เลื่อยออก ตัดแต่งอะนะ เลื่อยต้นเก่าออก ออกหน่ออย่างดี เลื่อยมันน่ะ เลื่อย พอจะเลื่อยออก ออกหน่ออย่างดี ออกหน่ออย่างหลาย มีแต่หน่อใหม่หมดเด้นี่ <coughs> ต้นเก่าตัดถิ่มเกือบหมด แล้วบัดนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้บ่ได้เลื่อยนี่ กอนี่ มันสิแตกต่างกันเลย เพราะแต่กอบ่ได้เลื่อยปุ๊บ หน่อสิออกอย่างน้อย แต่กอเลื่อยนี่ ออกหน่อบักอย่างหลาย กอบักอย่างใหญ่เลย ทีเดียว แสดงว่ากอไผ่นี่ต้องเลื่อยต้นเก่ามันออก ปีนี้ซื้อเลื่อยไฟฟ้ามาแล้ว เดี๋ยวหน้าแล้งนี่สิมาตัดต้นเก่าออกให้หมด อย่างทางนี้ ส่วนทางนี้บ่ได้ดูแลนี่ เพิ่งสิให้รถไอ้ใช้เรามาเกต เกตหญ้าออก มันบุกเข้าบ่ได้ เบิ่ง อยากดูแลบ่ดูแล เบิ่งง่ามัน ว่ามันกอยูคา ต้นยาง ตะกี้มันเหลียวบ่สอดแล้ว หญ้ามันหลาย นี่มันเพิ่งสิมันเหลียวสอด นะ ได้ในมะกอกมาจัก 50 ในนี่ล่ะ สิมาฝังไว้ เกิดบ่เกิดซ่างหัวมัน ในมะกอก ต้นแดนพญากล้วยแหม ต้นหน่วยยาวๆ แหม คือยังตำบักหุ่งแล้ว คือยังแหล่ดีแท้ แหล่หวาน อมฝาด เอาลองมันก่อน เกิดบ่เกิดซ่างหัวมัน ในบักกอก มันคือหล่อนดีแท้ มันโตอีหยังกินในบักกอก ไปเก็บบักกอกมาก็สังเกตอยู่เด้ ผู้ใดหล่อนในไว้ให้ แม่นโตอีหยังกินมัน มันคือหล่อนดีแท้ หล่อนปานในบักกอกแท้ๆ สมว่าแม่นเลยแม่ ต้นขามหม่องนี้ มันมีโพรงอยู่ใต้ต้นมะขาม มีช่วงหนึ่งพ่อใหญ่เวทมาขุดไม้อยู่แถวนี้ เสียงดังกึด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  ย่านมันบักหลายอยู่เนี่ย เผื่อฮอยมันเข้าสิ ฮอยมื่นเข้า เหลี่ยมม่องแม่ สิเฮ็ดจั่งใดกับมันดี ที่อยู่ของบักหลายแท้ๆ พ่อใหญ่เวทมาถางป่าซุนี่ เสียงมันขดเนาะ ดังปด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 อยู่ เป็นไม้ลายแหม น้ำมันแล้งหลาย มันแห้งหลาย หนองน้ำ หนองน้ำ มันแล้ง มันแห้งหลาย น้ำเหลือส่ำนี้แล้วเนี่ย พอไก่พอกาได้กิน ไก่ได้กินน้ำ ไก่มันก็สิมากินน้ำนี่ ไก่มันมากินน้ำ ไก่ก็เหลือบ่หลายดอก เลี้ยงไว้แต่ก่อน 200 แม่พุ้น พ่อใหญ่เวทว่า อีเห็นมากิน อีเห็นกินไก่ว่าซั่น มีมื้อหนึ่ง พันลาวอ้าวอยู่ตัวบักใหญ่เนาะ ส่ำบีแข้งนี่ พ่อใหญ่สิงห์เอามีดปลาขอมาซัดก้านคอเอาแหละ อยู่คิงนิ่ง แก่ไปถิ่มกลางโนนเก่าพุ้น อีเห็นมันก็สิว่าติเนาะ โทษกูอีกแล้ว โทษกูอีกแล้ว อีหยังก็โทษแต่กู ตั้งแต่บักหลายเป็นคนจัดการสิว่าอยู่